มาอยู่กันต่อนะฮะกับ Launchpad Showcase ในงาน Bangkok Design Week ครับ ซึ่งตอนนี้แบบอยู่หน้าบูธ Moreover นะครับ ที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งบ้าน รวมถึงผลิตภัณฑ์ในยุคของ New Normal จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามแบบมาเลยดีกว่าฮะ นี่ที่บ้านใครที่มีน้องๆหนูๆนะฮะก็สั่งซื้อไปลองกันได้ครับ ติดใจแน่นอน Chooku Kids ครับ โอ้โห ตรงนี้ก็น่าสนใจนะฮะ แบรนด์ชื่อว่า Pheangjai นั่งพูดเลยดีกว่า เพราะว่าได้ยินว่าสบายมาก ว้าว ดีจริงๆนะฮะ เพราะว่า นี่เป็น เครื่องนอนยางพารานะฮะ แต่เป็นแบบ upcycle ด้วยนะ ก็คือยางพาราคือใช้จากเศษยางพารา แล้วก็ตัวผ้าก็เป็นเศษผ้าเหมือนกันที่เอามา upcycle เพิ่มมูลค่านะครับ แล้วเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของ Office Syndrome ด้วยนะ ก็คือมีการกระจายน้ำหนักตัวเนี่ยได้ดีมากๆนะฮะทำให้ไม่เมื่อยนะฮะ และอีกอย่างที่มันชอบมากสังเกตดูดิครับ ดีไซน์คือดีมากอ่ะ ใครจะไปคิดนะฮะว่าแบบมันจะออกมาดูเก๋ขนาดนี้จากแบบที่เป็นเศษทั้งผ้าทั้งยางพารานะออกมาเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบของบ้านที่แบบทำให้ดูเท่ดูสวยได้เลยอ่ะแล้วก็นั่งสบายด้วย ตอบโจทย์มากฮะทั้งฟังก์ชันแล้วก็ดีไซน์เลยนะฮะจัดไปครับ Pheangjai ทีมงานครับแบมขอมือถือได้ไหมฮะ อยากสแกน QR code เลยฮะ โอ้โห เฮ้ย มันสบายอ่ะ นี่คือแบรนด์ Gist the Gap นะฮะ ที่ทำพวกเฟอร์นิเจอร์ให้แบบเติมเต็มชีวิต เขาบอกว่าสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยแต่ว่ากิจกรรมเยอะ เพราะอะไรรู้ป่ะ นี่คือโต๊ะทำงานที่แบบ หนึ่งในโต๊ะทำงานที่สบายที่สุดที่แบมเคยนั่งแล้วดูดิฮะบิดซ้ายบิดขวาได้ ดูดิ โต๊ะก็เข้าออกงี้ก็ได้นะจะนั่งไขว่ห้างอย่างนี้ก็ได้นะฮะ จะออกก็สะดวกจะเข้าวางของเนี่ยวางแท็บเล็ตนะฮะและอีกอย่างนะ เป็น wireless charger ก็คือเนี่ยวางโทรศัพท์มือถือนะฮะหรือว่า แท็บเล็ตต่างๆ ก็สามารถชาร์จได้เลย โอ้โห นี่แหละเติมเต็มคนที่กิจกรรมเยอะแต่ว่าพื้นที่จำกัดนะฮะ Gist the Gap ตอนนี้ผมอยู่กับคุณเต็กนะฮะ โอเค คุณเต็กผลิตภัณฑ์ดูน่าสนใจมาก เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ คือของเรานะครับเป็น ผู้ผลิตไม้กฤษณาชุมชนนะครับ
อืม
จากที่จังหวัดระยองนะครับเรา
ครับ
เชี่ยวชาญเรื่องของไม้กฤษณานะครับแล้วมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะบอกว่าเป็นชุมชนที่ไม่เชี่ยวชาญเรื่องของการออกแบบเลยไม่เก่งเลยนะครับก็ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
CA มาช่วย
ซึ่งนี่ก็คือเซรั่มกับมาสก์หน้า
นะ ใช่ครับ
เนี่ยจะเห็นตัวกล่องเลยนะคือเป็น feel แบบมีความเป็นธรรมชาติธรรมชาติ
ใช่ครับ
เนาะ
ก็จะสีสันไม่ฉูดฉาดจนเกินไป
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็เน้นความเป็นธรรมชาติเป็นใบไม้เป็นต้นไม้อย่างเงี้ยครับซึ่ง
ซึ่งนี่เขาช่วยในการออกแบบเลย
ใช่ ใช่ครับ
เริ่มจากความเข้าใจในแบรนด์และทิศทางที่อยากจะไป
ใช่ครับ
อ๋อ
ทุกวันนี้ตัวนี้ขายอยู่ที่ สยามไอคอน
อันนี้นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดอันนี้เป็นมาร์กหน้าเนี่ยก็จะมีนวัตกรรมเข้ามาสอดแทรกด้วย
โอเค ครับ
นะครับเรื่องของความกระจ่างนะครับโดยที่ใช้ธรรมชาติอย่างเดียวเลย
อ๋อ
นะครับ
ดีมากดีมากนะฮะ ก็คือช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส
ก็ยังใสนะครับ
นะก็คือเอา clay มามาสก์หน้าได้เลยนะครับผมเซรั่มตัวนี้แหละฮะ
ใช่ แล้ว เซรั่มนี่ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นหัวใจของเราเลยนะครับที่ฟาร์มที่จังหวัดระยองเราเนี่ยขายดีมากอันนี้เบอร์หนึ่งเลย
อืม ครับ
นะครับ ช่วยเรื่องของการบำรุงผิวหน้าอย่างเดียว
โอเค
โดยเฉพาะเลยนะครับ
ครับผม
เป็นหัวใจเลยนะครับขายดีนะฮะ
ครับ โอเคแล้วทางด้านนี้
ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องหอมนะครับยังคงคอนเซปต์เดิมของตัว
ครับ
น้ำมันกฤษณาที่เราช่วยเรื่องความหอมนะครับก็จะเป็นตัวนี้ชื่อว่าน้ำหอมปรับสภาพอารมณ์
ครับ
นะครับเราใช้กฤษณาเนี่ย
อืม
ไปเสริมเรื่องของความหอมในตัวของอย่างเช่นพวกลาเวนเดอร์
ครับ
พอเราวางไว้ในห้องนอนเนี่ยครับหลับสบายมาก
ว้าวโอ้โหดีมาก
นะครับได้ มีหลากหลายกลิ่นนะครับ
ดีมากนะงั้นเนี่ยคนไทยเรามีของดีอยู่แล้ว
ครับ
นะไม่ได้แค่แบบว่าเพื่อการส่งออกอย่างเดียวแต่ตลาดในไทยเนี่ยถ้าใครที่สนใจได้เลยนะช่วยในเรื่องของเนี่ยกลิ่นหอมอารมณ์ก็ดีแล้วก็ไปจนถึงสกินแคร์ด้วย
ใช่ครับแต่
บำรุงผิวหน้า
ใช่ครับ
ลองสแกน QR code ดูนะฮะจะได้ทราบรายละเอียดราคาแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะขอบคุณครับ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับ
ได้เลยครับ
ที่ฟาร์มเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมาย
อือฮึ
นะครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเรามีประมาณ40กว่ารายการ
ว้าว
นะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็เชิญคุณแบมไปเที่ยวที่ฟาร์มที่จังหวัดระยองได้
ครับผม ได้เลยครับได้เลยนี่แหละต้องช่วยกันสนับสนุนผู้ประกอบการไทยนะฮะสู้ๆนะครับคุณเต็กครับขอบคุณมากครับผมสแกนกันเลย
นะครับผมยินดีต้อนรับ ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจครับ Natree นะเขาร่วมกับดีไซเนอร์นะออกแบบ Workstation ตรงนี้นะสำหรับใครที่ทำงานผ่านโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปนะฮะ อย่างที่เราทราบกันนะยุคปัจจุบันนี้คนทำงานที่ออฟฟิศแล้วแบบอาจจะมีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมเพราะว่า ท่าทางสรีระของเราเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่สอดคล้องกับ ergonomics นะฮะซึ่งเนี่ยแหละการที่แบบสามารถปรับองศาโน้ตบุ๊กมาได้พิมพ์สะดวกยิ่งขึ้นก็จะไม่มีปัญหาเรื่องแบบการปวดเมื่อยบ่าหรือว่าไหล่ต่างๆเขาก็ตั้งใจออกแบบมาเลยนะฮะรวมถึงตรงนี้เป็นแบบ wireless charging dock ตรงนี้ด้วยนะฮะวางโทรศัพท์มือถือก็ชาร์จได้ก็เป็น workstation ที่สมบูรณ์แล้วก็ดีต่อสุขภาพเลยนะฮะ สุดยอด Natree แบมเชื่อว่าหลายคนเป็นนะ ถ้าเป็นคนกรุงคนเมืองแล้วแบบโอ้โหชอบธรรมชาตินะ แต่เรารู้สึกอยู่ห่างไกลกับธรรมชาติจังเลย นี่มาตอบโจทย์มากๆเลยนะฮะ กับ Urban Aqua Forrest จากเจ้าของนี่แหละฮะ ที่ชื่นชอบในธรรมชาติ ชื่นชอบในการทำพวกตู้ปลาต่างๆนะครับ คือเขาให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น และดูดีไซน์สิโอ้โหไม่เคยเห็นแบบเขาตั้งใจให้เป็นเหมือนผืนป่า Aqua Forest ตามที่บอกเลยนะ แต่แบบเนี่ยสามารถอยู่บนโต๊ะได้ อยู่บนตู้ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่เท่มากแล้วก็แปลกตามาก แล้วทำให้เราพอเห็นอะไรที่มันสีเขียวๆเนาะคลายเครียดได้ productivity การทำงานก็ดีขึ้นด้วยเนาะลองดูนะ เพราะเขาบอกว่าสามารถเปลี่ยนฐานได้หรือว่าขวดโหลหลากหลายรูปแบบแล้วแต่ชอบเลยลองไปดูกันนะฮะ Urban Aqua Forrest ครับ โอ้โห คือเพลิดเพลินมากนะฮะ ดูแต่ละแบรนด์ที่แบบ เฮ้ย นี่คือไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลยเนี่ย เพราะว่าพอมาดูรายละเอียดนะฮะ นี่คือสมุนไพรไทย คือจริงๆ แล้วแบรนด์ชื่อว่า Sayaa เขามีความตั้งใจครับที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับสมุนไพรไทยนะครับ ใครจะไปคิดครับหน้าตาดีไซน์ออกมาดูสวยงาม ดูทันสมัย ดูมินิมอล ดูมีความอินเตอร์มาก แต่ต้องการจะเพิ่มมูลค่าของสมุนไพรไทยนั่นคือใบบัวบกนะฮะ อันนี้เป็นแบบสเปรย์ผิวให้ผิวแบบฟื้นฟูแข็งแกร่งขึ้น พร้อมรับกับมลภาวะต่างๆ ดีมากเลยอ่ะ กลิ่นก็หอมด้วยนะครับ แล้วคือแบบดีไซน์เข้าถึงวัยรุ่นสมุนไพรจากเดิมนะจะต้องคิดว่าแบบโอ้โหมีความผู้ใหญ่มีความเข้าถึงยากเข้าใจยากไม่เลยทุกวันนี้ Sayaa นะฮะร่วมกับดีไซเนอร์ทำได้ดีมาก สุดยอดเลย ไปจัดครับ ดีมากทำให้ผิวกายแข็งแรงนะ พร้อมรับกับมลภาวะต่างๆครับ แค่เห็นก็น่าใช้แล้วอ่ะ นี่จากแบรนด์ Prow Thai นะฮะ ซึ่งพร้าวแน่นอนมาจาก มะพร้าวถูกต้องแล้วนะฮะเขามีส่วนผสมของ coconut oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าว ซึ่งถ้าพูดถึง นึกภาพก็อาจจะแบบเข้าใจยากเข้าถึงยาก ไม่ค่อยจะวัยรุ่นเท่าไหร่นะน้ำมันมะพร้าว แต่ว่าดูดีไซน์สิครับ เขาได้จับมือกับดีไซเนอร์แล้วทำออกมาให้แบบ เนี่ยการดีไซน์มันทำให้เห็นเลยนะครับว่ามันเชิญชวนให้มันหยิบเชิญชวนให้มันน่าใช้มาก เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าเลยนะฮะแชมพู conditioner body lotion makeup remover เนี่ยอยู่ในกล่องที่แบบน่าใช้สีที่ใช้นะเป็นสีแบบพาสเทลนะฮะดึง character ของมะพร้าวได้ดีมาก สุดยอด เนี่ย Makeup Remover นะฮะ Packaging ทันสมัย วัยรุ่นใช้ได้ดี ผู้ใหญ่ใช้ได้สะดวก Prow Thai โอ้โห อีกหนึ่งจุดที่โดดเด่นมากเลยนะฮะ นี่คือผลิตภัณฑ์ศิลป์สยามครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของหัตถกรรม เกี่ยวกับเรื่องของงานแกะสลักแบบไทยนะฮะ ที่คงไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรมไทยที่ ต้องอนุรักษ์เอาไว้เพื่อแบบคนรุ่นหลังจริงๆ อย่างหัวโขนนะครับทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เนี่ยใช้ในบ้านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหอมต่างๆนะฮะ เนี่ยดีไซน์สวยงามมาก คงความเป็นไทยสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากตกแต่งบ้านและอยากได้ของที่เฮ้ยดูมีความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยตอบโจทย์มากศิลป์สยามนี้นะครับ แล้วก็ได้ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงสืบไปด้วย นี่อยู่กับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากนะฮะอยู่กับคุณโกนะฮะ
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วิชวูดทำอะไรฮะ
ก็ Wish A Wood เนี่ยเป็นแบรนด์ผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์จากไม้สักนะครับคือเราเชี่ยวชาญไม้สักอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เพราะว่าเราเริ่มจากโรงเลื่อยนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้อยู่ไปอยู่มาเนี่ยตัวผมก็อยากจะนำไม้แผ่นที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาคัดเกรด แล้วก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์นะครับ
อืม
ซึ่งก็ได้ร่วมงานกับ CEA เขาก็มาช่วย ในด้านของการออกแบบนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆ ชุมชนที่เราอยู่เนี่ยเป็นชุมชนที่ไม่ค่อยมี Idea เรื่องการออกแบบสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็อยากจะปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ให้เข้ากับคนยุคใหม่ได้นะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งจริงๆที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูข้างนอกเนี่ยอาจจะดูทันสมัยทั่วไปนะครับเป็น
ครับครับ
plain เหมือนที่อื่นทั่วไป แต่ว่าข้างในเนี่ยซ่อนด้วยรายละเอียดนะครับ ก็คือเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยแท้เลย
ว้าว ครับผมยังไงฮะยังไง
นะครับ ก็คือตัวเนี้ยเรามีใช้เดือยนะครับ เป็นเดือยในตัวในงานโครงสร้างเนี่ยเราไม่ใช้แบบว่าเหล็กหรือสกรูหรืออะไรยึดโครงสร้างเลย
ครับ อ๋อเหรอ
เป็นเดือยที่ไม่ลดทอนรายละเอียดนะครับ เป็นเดือยแบบโบราณเลยนะครับ
ครับ
ก็ส่งผลให้ตัวนี้เนี่ยจากวันนี้ไปอีก 4-50 ปีนี่ถ้าคุณเสียเราก็กล้ารับประกันกลับมาซ่อมนะเพราะเรามั่นใจว่ามันไม่มีทางอยู่แล้วครับผมชุดนี้ชื่อว่า
โอ้โฮ ครับ
Panoramic Collection นะครับก็คือเราออกแบบให้มีความเป็น
ครับ
Panoramic นะฮะ
อะฮะ
อย่างที่พี่แบมจะเห็นมันจะกว้างกว่าปกตินะครับ
ครับ
ถ้าพูดเป็น plain เป็นภาษาไทยก็เก้าอี้นั่งสบายอย่างนี้ดีกว่านะฮะแล้วก็มีที่พักขาให้นะครับ
เออ อา
เหมาะสำหรับการพักผ่อนที่ต้องการจะกลมกลืนร่วมกับธรรมชาติด้วยการไล่องศาเองก็ตาม
อืม
หรือว่าการทำขอบมุมที่ให้รู้สึกให้ผู้นั่งเนี่ยรู้สึกถูกอบอุ้มด้วยตัวแผ่นไม้ที่เราเรียงมานะครับ ก็จะทำให้
ว้าว
เหมือน living life natural ฮะคอนเซปต์ของเขา
ครับ ดีเลยดีเลย
ครับก็คือกลมกลื
เนาะ
นกับธรรมชาติครับ
อะใครที่ชื่นชอบไม้สักนะอยากจะสนับสนุนผู้ประกอบการไทยนะฮะที่มีดีไซน์ที่ดีมากๆนะครับควบคู่กับ CEA เนี่ยแหละนะฮะและดีไซเนอร์นะฮะช่วยกันทำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้สแกน
ครับผม
QR Code นะฮะลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมเลย
ครับผมได้เลย
นะฮะขอบคุณคุณโกครับผม
ครับขอบคุณพี่แบงค์ขอบคุณครับ
ตอนนี้อยู่กับพี่เอ้ยนะฮะกับแบรนด์ Tailim ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เอ้ยครับน่าสนใจมากๆตรงนี้ คือโต๊ะเหรอฮะ
เป็นโต๊ะค่ะ ที่เป็นmulti function
Multi function ดีมากเลยฮะนี่สังเกตว่าไม่รู้สิมันมีความคล้ายแบบว่าใต้ท้องเรือหรือเปล่าฮะ ตรงเนี้ยฮะ
ใช่ค่ะ จริง ๆ อันเนี้ยค่ะ ขออธิบายนิดนึงตรงที่ว่า Tailim เนี่ยคือเมื่อก่อนเราเป็นอู่ต่อเรือ
ครับ
พอตอนนี้ที่เรามาทำเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะ เราก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราอยากปกติที่เราทำเฟอร์นิเจอร์ เราจะคิดว่า design detail
อือหือ
อยากให้มันแบบกลับไปที่แบรนด์ DNA ของเราคือ
เรืออ๋อ
เรือใช่ค่ะ แล้วอันนี้ค่ะ คือเป็นโครงการที่เอื้อยเข้าร่วมกับ CEA
ครับผม
CEA ก็ส่งThink Studio ซึ่งคือคุณพลอยพันธ์กับคุณเดชา
ครับผม
มาช่วยกันคิด แล้วทีนี้มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าดูจากอันนี้ ถ้าเอานี้พลิกลงใช่ไหมคะมันก็เหมือนเรานั่งอยู่ในเรือ
ครับ ใช่
แล้วส่วนโค้งตัวนี้ค่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นอะไรที่มัน unique มาก มันเป็นโค้งเหมือนเป็นเรือ
ครับ ใช่ครับสวยมากๆสวยมากๆโอ้โฮ
เป็นส่วนของเรือ งานเรามันเป็นงานมือทั้งหมด เป็น handmade ทั้งหมด อย่างพวกนี้ก็จะ เข้าเดือยเสียบเดือยเข้าไป
อื้อฮือ
เจาะเดือย แล้วอันนี้ค่ะสอง part นี้
ครับ
คือเพื่อให้โลจิสติกง่ายๆนะคะ
ครับผม
คือแยกร่างได้
อ๋อแยกได้ด้วย
เอามาประกอบแทนที่จะยกมาทั้งหมดก็มาปุ๊บใส่เข้าไป
นี่คือคิดแบบครบแล้วนะครับจริงๆเลยคือแบบอยากได้แบบว่ายังมีความ reminiscing แบบว่ามีความย้อนอดีตหน่อยๆแต่ก็ยังมีคงความเป็น
ใช่ใช่ใช่
modern และ DNA ของ Tailim
ใช่ค่ะ
นะฮะก็คือเรือนั่นเองนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันคือแบบครบถ้วนเลยจริงๆนะใครที่สนใจนะครับผมสแกน QR code เลยนะฮะดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะนี่คือแบบว่าเก็บทุกรายละเอียดจริงๆ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับผลิตภัณฑ์ที่พาให้ดูในวันนี้นะครับน่าสนใจมากๆรวมถึงดีไซน์ก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะพร้อมแล้วที่จะ launch ออกไปให้กับทุกๆคนเลยจริงๆใครที่สนใจอยากจะอุดหนุนร่วมสนับสนุนรวมถึงร่วมลงทุนหรือว่าอยากจะติดต่อกับดีไซเนอร์แม้กระทั่งแบรนด์นะฮะสามารถสแกน QR code ครับหรือว่าเข้าไปติดต่อธุรกิจที่เว็บไซต์โดยตรงได้เลยนะฮะกับ connect.cea.or.th ครับ